สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนสก็มาอยู่ที่ร้าน Croissant Taiyaki แล้วค่ะ เป็นร้านขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากนักชิมเลยล่ะค่ะ โอ้โห ดูสิคะ มีคนมาต่อแถวรอสัมผัสความฟินแล้วล่ะค่ะ จะฟินขนาดไหนตามเนสไปกันเลยนะคะ ไปเลย
เรามารู้จักกับขนมไทยากิก่อนดีกว่าค่ะ ไทยากิมาจากคำว่าไถ่หรือปลาไถ่ซึ่งเป็นปลามงคลที่คนญี่ปุ่นนิยมกินช่วงปีใหม่ แต่บางคนก็ไม่สามารถซื้อปลาไถ่มากินได้นะคะ จึงเกิดขนมรูปร่างหน้าตาเหมือนปลาไถ่ขึ้นมา และคำว่ายากิแปลว่าทอดหรือย่าง ดังนั้นไทยากิก็หมายถึงปลาไถ่ย่างนั่นเอง
ค่ะ และตอนนี้นะคะเนสก็อยู่กับพี่ท็อป Area Manager ของร้าน Croissant Taiyaki แล้วค่ะ ค่ะพี่ท็อปหาตัวไทยากิเนี่ยค่ะใช้แป้งอะไรทำคะ
จริงๆ ตัวไทยากินี่ตัวต้นตำรับเลยนะครับ จะใช้แป้งอุซุกาวะทำนะครับ ตัวแป้งอุซุกาวะเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรักษาความกรอบ
อ๋อ
แล้วก็เก็บได้นาน ก็เลยมีการคิดค้นสูตรแป้งใหม่ มาได้เป็นแป้งครัวซองนะครับ
อ๋อซึ่งอยู่ได้นานมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ อยู่ได้นานมากขึ้นแล้วก็กรอบนานมากขึ้น
กรอบนานมากขึ้นด้วยแสดงว่าแป้งครัวซองที่นี่ต้องไม่ธรรมดามีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ใช่ แป้งครัวซองของเรานะครับจะมีความหนาของแป้งเนี่ยถึง
ค่ะ
24 ชั้น
24 ชั้นเหรอคะแผ่นเท่านั้น 24 ชั้นนะคะ
ใช่ แผ่นแค่นี้ใช่มี 24 ชั้นใช่ครับ
แล้วในสังเกตว่ากล่องเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะไม่แพ้ขนมเลยค่ะเพราะว่าแพ็กเกจของที่นี่สามารถใส่ได้ถึง6ชิ้นใช่ไหมคะโดยที่
อืม ใช่
ไม่ทับกันเลยนะคะขนม
ใช่
ทำไมคะช่วยอธิบายถึงแพ็กเกจของที่นี่หน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วตัว packaging ก็เราให้ความสำคัญกับตัว product มากนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็คิดค้นกล่องตัว packaging ตัวกล่องขึ้นมา เพื่อให้มีที่ตั้งปลาด้านในเรียงกันเลย 6 ตัวไม่ชนกัน
ไม่ต้องทับกัน
ไม่ทับกัน
ตอนนี้มีให้เลือกรับประทานกี่ไส้แล้วคะมีหลายไส้มากเลยใช่ไหมคะตอนนี้
โอ้ตอนนี้เรามีหลายสาขานะครับ แล้วแต่ละสาขาก็จะมีตัว
ค่ะ
signature ไม่เหมือนกันสักสาขาเลย
แล้วที่นี่อะคะ
ตัวที่นี่จะเป็นแฮมชีส
อุ้ยเนี่ยชอบแฮมชีสมาก
อย่างถ้าชอบอยากชอบพิซซ่าก็ต้องเป็นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ชอบทูน่า corn salad
ค่ะ
ก็เป็นสาขาเมกะบางนาเราก็จะมีไส้หลักๆ base ของมันอยู่ก็คือมีคัสตาร์ดกับถั่วแดง
ค่ะ นอกจากเมนูครัวซองยังมีน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้
เมนูน้ำที่นี่มีอะไรบ้างคะ
เรามีเครื่องดื่มเข้ามาขายเป็นตัวชาเขียวนะครับ
ชาเขียว
มี original แล้วก็ ตัวลาเต้ ลาเต้ green tea สำหรับคนที่ชอบความเข้มข้น
ค่ะ
ก็จะเข้มข้นเข้มข้นหน่อยนะครับ
สามารถดื่มไปด้วยกินขนมไปด้วย
ใช่ใช่ก็ได้รับรสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยใช่ครับ
ฟินเลยทีเดียว ใครสะดวกไปสาขาไหนก็ไปซื้อที่สาขานั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
โหวันนี้เนได้รู้จักขนม Croissant Taiyaki อย่างหมดเปลือกเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทองมากเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับ
ตอนนี้ค่ะเนอยากจะไปฟินกับรสชาติของครัวซองแล้วค่ะพี่ทัพผาเดี๋ยวจะไปชิมเลยนะคะ
ได้เลย ชิมให้หมดนะครับ
โอเคค่ะ
<laughs>
จะฟินขนาดไหนตามเนไปเลยค่ะ
เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเพื่อนที่ญี่ปุ่นแนะนำอะค่ะให้ไปทาน แล้วพอรู้ว่ามาเปิดที่ไทยก็เลยตามมากินที่นี่ด้วยค่ะ
ตั้งใจกินรสคัสตาร์ดกับแฮมชีสค่ะ อ๋อเป็นครั้งที่สองอะค่ะ ครั้งแรกอร่อยมาก ก็เลยมาชิมครั้งที่สองมาลองชิมรสใหม่ค่ะ แฮมกับชีส
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่เนสจะได้ชิมแล้วล่ะค่ะกับ Croissant Taiyaki นะคะ เนสจะมาเริ่มต้นที่ไส้นี้เลยค่ะ ไส้ที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ นั่นก็คือไส้ถั่วแดงนั่นเองค่ะ ครัวซองนี้นะคะ กรอบนุ่มค่ะ ลงตัวมากๆ เพราะเป็นแป้งที่ทำมาจากญี่ปุ่น และตัวถั่วแดงเนี่ยนะคะ ไม่เลี่ยนจนเกินไปค่ะ เพราะเป็นถั่วแดงจากญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนคะเนื้อเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ตอนนี้กินต่อแล้วกันค่ะ อร่อยจัง สดชื่น ทุกคนคะเดี๋ยวมาต่อกันอีกไส้นี้เลยนะคะ ไส้นี้นะคะมีเฉพาะที่สาขา M Quartier เท่านั้นนะคะ ก็คือไส้แฮมชีสนั่นเองค่ะ ซึ่งในโปรดปรานแฮมชีสอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมาอยู่ใน Croissant Taiyaki คงจะต้องอร่อยมากๆ แน่ ๆ เลยค่ะ ไม่รอช้าชิมเลยนะคะ ทุกคนคะ จะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะคะโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่ารสแฮมชีสเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีขายทั่วไปนะคะ มีแค่ที่นี่ค่ะ ที่ M Quartier เท่านั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะชิมรสชาติสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็มาชิมได้เลยค่ะ ที่ร้าน Croissant Taiyaki นะคะ มีให้เลือกหลายสาขาเลยค่ะสำหรับสาขาที่เนทอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือสาขา M Quartier ชั้น G นั่นเองค่ะ อย่าลืมมาชิมกันเยอะๆนะคะ รับรองว่าฟินแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนทไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายอาริกาโต อาริกาโต ให้อาริกาโต